เมื่อทั้งพื้นที่และกระแสความต้องการเสพงานบันเทิงนั้นมีมากขึ้นในเมียนมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเพลงและละครค่ะ ก็เลยเติบโตไปพร้อมกับความต้องการนั้นนะคะ โดยเฉพาะงานภาพยนตร์ค่ะ ที่ทุกวันนี้นั้นมีการเปิดกล้องภาพยนตร์เรื่องใหม่ จากฝีมือผู้กำกับเมียนมามากขึ้นค่ะ พื้นที่สื่อบันเทิงเมียนมานะคะ อย่างเช่นเว็บไซต์ เมียนมาเซเลบริตี้ ดอท คอม ช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะ ก็ได้ให้ความสนใจกับการนำเสนอเรื่องของการเปิดกล้องภาพยนตร์เรื่องใหม่ๆมากมายเลยนะคะ เช่น The Selfie ค่ะ แล้วก็เรื่อง The Revenge of Tattoo ภาพยนตร์แนวแอคชั่นดุเดือดนะคะ ผลงานของทานิว อดีตนักแสดงชายที่ผันตัวมาเป็นผู้กำกับ แสดงให้เห็นถึงความคึกคักของวงการภาพยนตร์เมียนมาค่ะ ที่ตอนนี้มีผู้กำกับทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ ทยอยสร้างผลงานกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
ပတ်သက် ပြီးတော့ဘာ သိထား ရှိလဲဆို လူငယ်တော်တော်များများပေါ့နော်ဂေါ်လီလူငယ်တော်တော်များများတော့ tattoo တွေ
เป็นเรื่องน่ายินดีนะคะ ที่ตอนนี้ค่ะ ผู้กำกับมากมาย ผลิตภาพยนตร์หลายแนวนะคะ ให้กับชาวเมียนมาได้ชม แต่ที่น่าสนใจค่ะ คือพื้นที่ของผู้กำกับผู้หญิงนะคะ ที่เมียนมาอาจจะยังไม่มีมากนักค่ะ ภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้แนวถนัดของซูเปอร์สตาร์เมียนมาอย่างเนโท เรื่องชิดชินทีเต็กเล็ดมยา โด่งดังอย่างไม่ต้องสงสัยค่ะ แต่เบื้องหลังความสำเร็จนั้นมาจากผลงานกำกับการแสดงโดยผู้กำกับหญิงเพียงไม่กี่คนของเมียนมา อย่างจีพียูชิน
Even during birthdays, he had complete facilities.
ที่ล่าสุดได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับเมียนมาไทม์ว่า
His own car for shooting, a private production group and mini cinema at home.
การจะได้ออกคำสั่งแอคชั่นยังคงเป็น เรื่องไกลตัวของผู้หญิงใน อุตสาหกรรมภาพยนตร์เมียนมาค่ะ
Is one of only a handful women directors in Myanmar and got her career.
ตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ยุคหนังขาวดำ ก็มีผู้หญิงหลายคนอยู่เบื้องหลังภาพยนตร์เรื่องต่างๆมากมาย เช่นทินทินยู และเมียวเมียว แต่เมียนมาไทม์ก็บอกว่าเส้นทางของพวกเธอคงไม่ง่ายนัก เช่นเดียวกับในปัจจุบันค่ะ อ้างอิงได้จากคำสัมภาษณ์ของ จี พี ยู ชิน ว่าถ้าอยากเป็นผู้กำกับหญิงที่โด่งดัง ก็ต้องเปิดบริษัทของตัวเอง หรือไม่ก็หาทุนสนับสนุน ไม่อย่างนั้นคุณก็อาจจะไปไม่ได้ไกลค่ะ โดย จี พี ยู ชิน ก็เป็นหนึ่งในผู้กำกับหญิงที่ต้องเปิดบริษัทสร้างภาพยนตร์ของตัวเอง ในนามมหาทุน เส้นทางของผู้กำกับผู้หญิงในเมียนมา อาจเรียกได้ว่าเป็นภาพสะท้อนของวงการภาพยนตร์อาเซียน ที่หลายประเทศยังไม่มีพื้นที่สำหรับพวกเธอมากนักค่ะ
ถ้าเป็นอย่างประเทศอย่างลาวเขมรพม่าอย่างเงี้ยค่ะถ้าเรามองจริงบริบทเขาเองการผลิตภาพยนตร์เขาก็ยังน้อยมากค่ะไม่ใช่แค่อุตสาหกรรมคือแม้กระทั่งวงการอินดี้เองเขาก็มีแต่มันก็น้อยมันก็ยังอยู่ต้องใช้เวลาในการพัฒนาเพราะฉะนั้นการต่อสู้หรือการเติบโตหรือว่าการเขาเรียกอะไรดิ้นรนของผู้หญิงอะในฐานะผู้กำกับอะมันก็ต้องอาศัยการพัฒนาการของการผลิตภาพยนตร์แต่ละประเทศด้วยเหมือนกัน
แม้ปัจจุบันผู้กำกับหญิงของเมียนมาจะมีจำนวนแทบนับคนได้ โดยนอกจาก จี พี ยู ชินแล้วก็ยังมีทูทูชิน ผู้กำกับภาพยนตร์สารคดีหญิงมือรางวัล แต่สื่อยังบอกว่าในอนาคตวงการภาพยนตร์เมียนมาที่ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง และเส้นทางในการฝึกฝนฝีมือในสื่อต่างๆ เช่นวงการโทรทัศน์ อาจเป็นช่องทางที่เปิดโอกาสให้กับผู้กำกับผู้หญิง ได้เข้ามามีบทบาทในอุตสาหกรรมภาพยนตร์เมียนมามากขึ้นค่ะ
ရပြီလား။အဲ့မှာနှိပ်ကြည့်ပါဦး။နှိပ်အောင်ဆိုပြီးပါလေးဆက်ထားပဲခေါင်းလေး။
ผู้กำกับผู้หญิงบางคนของเมียนมาบอกนะคะว่าเมื่อเธอเริ่มกำกับภาพยนตร์ เธอถูกเรียกว่าผู้กำกับเงาค่ะ ก็แสดงถึงพื้นที่ที่อาจจะยังไม่มีมากนักนะคะ ซึ่งในอนาคตค่ะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อวงการภาพยนตร์เติบโตมากขึ้นนะคะ รู้ในความเหมือนเห็นในความต่างรู้จักเพื่อนบ้านอย่างเข้าใจในใกล้ตาอาเซียน